บัญชีเงินเดือนขั้นต่ำขั้นสูงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ห้า บาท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 ขั้นสูง สอง สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก สอง ศูนย์ ห้า แปด สาม เก้า ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด หก แปด ศูนย์ ศูนย์ ขั้นต่ำ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า เก้า แปด ศูนย์ อันดับ ครูผู้ช่วย โค้ดหนึ่ง โค้ดสอง โค้ดสาม โค้ดสี่ โค้ดห้า บัญชีอัตราเงินวิทยาฐานะของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา แนบท้ายพระราชบัญญัติเงินเดือน เงินวิทยาฐานะ และเงินประจำ ตำแหน่งข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ฉบับที่สอง พศสองห้าห้าสี่หก บัญชีอัตราเงินวิทยาฐานะ สำหรับตำแหน่งครูที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ วิทยาฐานะ อัตราบาทเดือน ครูเชี่ยวชาญพิเศษ หนึ่งห้าหกศูนย์ศูนย์ หนึ่งสาม ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครูเชี่ยวชาญ เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ครูชำนาญการพิเศษ ห้าหกศูนย์ศูนย์ ครูชำนาญการ สามห้าศูนย์ศูนย์ บัญชีอัตราเงินวิทยาฐานะ สำหรับตำแหน่งศึกษานิเทศ ที่มีใบอนุญาต ประกอบวิชาชีพ วิทยาฐานะ อัตราบาทเดือน ศึกษานิเทศ เชี่ยวชาญพิเศษ หนึ่งห้าหกศูนย์ศูนย์ หนึ่งสาม ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศึกษานิเทศเชี่ยวชาญ เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ศึกษานิเทศ ชำนาญการพิเศษ ห้าหกศูนย์ศูนย์ ศึกษานิเทศ ชำนาญการ สามห้าศูนย์ศูนย์ บัญชีอัตราเงินเดือนวิทยาฐานะสำหรับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาที่มีใบอนุญาต ประกอบวิชาชีพ วิทยาฐานะ อัตราบาทเดือน ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญพิเศษ หนึ่งห้าหกศูนย์ศูนย์ หนึ่งสาม ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ห้าหกศูนย์ศูนย์ ผู้อำนวยการชำนาญการ สามห้าศูนย์ศูนย์ รองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ห้าหกศูนย์ศูนย์ รองผู้อำนวยการชำนาญการ สามห้าศูนย์ศูนย์ บัญชีอัตราเงินวิทยาฐานะสำหรับตำแหน่งผู้บริหารการศึกษาที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ วิทยาฐานะ อัตราบาทเดือน ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญพิเศษ หนึ่งห้าหกศูนย์ศูนย์ หนึ่งสาม ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เชี่ยวชาญ เก้า เก้าศูนย์ศูนย์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เชี่ยวชาญ เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชำนาญการพิเศษ ห้าหกศูนย์ศูนย์ บัญชีอัตราเงินวิทยาฐานะสำหรับตำแหน่งที่เรียกชอเอกอย่างอื่นตามที่กคศกำหนด ตำแหน่งที่มีวิทยาฐานะ อัตราบาทเดือน เชี่ยวชาญพิเศษ หนึ่งห้าหกศูนย์ศูนย์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ เชี่ยวชาญ เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ชำนาญการพิเศษ ห้าหกศูนย์ศูนย์ ชำนาญการ สามห้าศูนย์ศูนย์ หมายเหตุ ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งที่มีวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษ ผู้ใดได้รับเงินเดือนสูงกว่าเงินเดือนขั้นสูง ของเงินเดือนอันดับโค้ดสี่แล้ว ให้ได้รับเงินวิทยาฐานะในอัตรา หนึ่งห้าหกศูนย์ศูนย์ บาทเดือน หมายเหตุโกลอน เหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้ คือ โดยที่กฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติ กำหนดให้มีกฎหมายว่าด้วยเงินเดือนสำหรับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีรายได้ที่เพียงพอและเหมาะสมกับฐานะทางสังคม และวิชาชีพ สมควรกำหนดให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีอัตราเงินเดือน เงินวิทยาฐานะ และเงินประจำตำแหน่งที่เหมาะสมกับฐานะทางสังคม และวิชาชีพ จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้ พระราชบัญญัติเงินเดือน เงินวิทยาฐานะ และเงินประจำตำแหน่งข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ฉบับที่สอง พศสองห้าห้าสี่เจ็ด มาตราสอง พระราชบัญญัตินี้ ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัด จากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป มาตราห้า เพื่อประโยชน์ในการรับเงินเดือน เงินวิทยาฐานะ และเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาตามพระราชบัญญัตินี้ หากมาตราใดแห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา พศสองห้าสี่เจ็ด ได้บัญญัติคำว่าบัญชีอัตราเงินเดือน หรืออัตราเงินเดือน ให้หมายความถึงบัญชีเงินเดือนขั้นต่ำขั้นสูง หรือเงินเดือนขั้นต่ำขั้นสูงแล้วแต่กรณี มาตราหก ในระหว่างที่กคศยังมิได้ปรับอัตราเงินเดือน เงินวิทยาฐานะ และเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้สอดคล้องกับอัตราเงินเดือนขั้นต่ำขั้นสูง ตามพระราชบัญญัตินี้ ให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับเงินเดือน เงินวิทยาฐานะ และเงินประจำตำแหน่งตามหลักเกณฑ์ และวิธีการที่กคศกำหนด การปรับเงินเดือน เงินวิทยาฐานะ และเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าอามบัญชีท้ายพระราชบัญญัติให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คสกำหนดเพื่อประโยชน์ในการดำเนินการอามวรรคสองข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่รับเงินเดือนยังไม่ถึงขั้นต่ำของอันดับอามบัญชีท้ายพระราชบัญญัตินี้ให้ได้รับเงินเดือนไม่ต่ำกว่าขั้นต่ำชั่วคราวอามบัญชีท้ายพระราชบัญญัตินี้และให้ได้รับการปรับเงินเดือนจนได้รับเงินเดือนในขั้นต่ำของอันดับอามบัญชีท้ายพระราชบัญญัตินี้ทั้งนี้อามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศกำหนดมาตรา เจ็ด ให้นายกรัฐมนตรีรักษาการอามพระราชบัญญัตินี้หมายเหตุโกลอนเหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้คือเนื่องจากพระราชบัญญัติเงินเดือนเงินวิทยฐานะและเงินประจำตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พศสองห้าสี่เจ็ด ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันไม่มีความเหมาะสมเป็นธรรมและมีความแตกต่างระหว่างรายได้กับข้าราชการประเภทอื่นทั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นอาชีพที่ต้องทำภาระหน้าที่ในการพัฒนาคนซึ่งคนคือทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาประเทศและแก้ไขปัญหาสังคมดังนั้นเพื่อให้การรับเงินเดือนเงินวิทยาฐานะและเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นไปด้วยความเป็นธรรมและสอดคล้องกับภาระหน้าที่อันจะทำให้การบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลจึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้พระราชกฤษฎีกาการปรับเงินเดือนขั้นต่ำขั้นสูงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พศสองห้าห้าสี่ แปด มาตราสองพระราชกฤษฎีกานี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน พศสองห้าห้าสี่ เป็นต้นไป มาตราสามให้ปรับเงินเดือนขั้นต่ำขั้นสูงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพอามบัญชีเงินเดือนขั้นต่ำขั้นสูงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพท้ายพระราชบัญญัติเงินเดือนเงินวิทยาฐานะและเงินประจำตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพศสองห้าสี่เจ็ดซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติเงินเดือนเงินวิทยาฐานะและเงินประจำตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาฉบับที่สองพศสองห้าห้าสี่และให้ใช้บัญชีเงินเดือนขั้นต่ำขั้นสูงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพท้ายพระราชกฤษฎีกานี้หมายเหตุโกลอนเหตุผลในการประกาศใช้พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้คือโดยที่มาตราห้าวรรคหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติเงินเดือนเงินวิทยาฐานะและเงินประจำตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พศ สองห้าสี่เจ็ด ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติเงินเดือน เงินวิทยาฐานะ และเงินประจำตำแหน่งข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ฉบับที่สอง พศสองห้าห้าสี่ บัญญัติให้คณะรัฐมนตรีจะพิจารณาปรับเงินเดือนขั้นต่ำขั้นสูงของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาให้เหมาะสมยิ่งขึ้นตามความจำเป็นก็ได้ โดยหากเป็นการปรับเงินเดือนขั้นต่ำขั้นสูงเพิ่มไม่เกินร้อยละสิบของเงินเดือนที่ใช้บังคับอยู่ให้กระทำโดยตราเป็นพระราชกฤษฎีกา ประกอบกับบัญชีเงินเดือนขั้นต่ำขั้นสูงของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพในปัจจุบันไม่เหมาะสมกับภาวะเศรษฐกิจและค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้น สมควรปรับเงินเดือนขั้นต่ำขั้นสูงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เหมาะสมยิ่งขึ้น โดยปรับเพิ่มในอัตราร้อยละห้าเท่ากันทุกอัตรา จึงจำเป็นต้องตราพระราชกฤษฎีกานี้ พระราชบัญญัติเงินเดือน เงินวิทยาฐานะ และเงินประจำตำแหน่งข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ฉบับที่สาม พศสองห้าห้าแปดเก้า มาตราสอง พระราชบัญญัตินี้ ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม พศสองห้าห้าเจ็ด เป็นต้นไป มาตราห้า ในวาระเริ่มแรก ให้ปรับเงินเดือนของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพที่ได้รับอยู่เดิมเข้าสู่อัตราในบัญชีแนบ ท้ายพระราชบัญญัตินี้ และให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จ ภายในหนึ่งปีนับ แต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา ให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ซึ่งได้รับเงินเดือนในอันดับ ครูผู้ช่วย อันดับโค้ดหนึ่ง และอันดับโค้ดสองที่ได้รับเงินเดือนไม่สูงกว่าขั้นสูงของอันดับโค้ดสอง ได้รับเงินเดือนในอัตราที่สูงกว่าอัตราที่ได้รับอยู่เดิม ตามบัญชีแนบท้ายพระราชบัญญัตินี้ อีกร้อยละสี่ของเงินเดือนที่ได้รับอยู่ ในกรณีที่การปรับเงินเดือนดังกล่าวทำให้มีเศษไม่ถึงสิบบาทให้ปรับตัวเลขเงินเดือนดังกล่าว เพิ่มขึ้นเป็นสิบบาท มาตราหก ในกรณีที่กคสยังมิได้ปรับอัตราเงินเดือน เงินวิทยาฐานะ และเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเพื่อให้เข้าสู่อัตรา ตามบัญชีเงินเดือน แบบช่วงที่กำหนดเงินเดือนขั้นต่ำขั้นสูงได้ เป็นเหตุให้ยังคงต้องใช้บัญชีอัตราเงินเดือนแบบขั้นอยู่ ซึ่งทำให้ไม่เป็นการสอดคล้องกับอัตราเงินเดือนขั้นต่ำขั้นสูง ตามมาตราห้า ให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพได้รับเงินเดือนตามหลักเกณฑ์ และวิธีการที่กคสกำหนด และให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ซึ่งได้รับเงินเดือนในอันดับครูผู้ช่วย อันดับโค้ดหนึ่งและอันดับโค้ดสองที่ได้รับเงินเดือนไม่สูงกว่าขั้นสูงของอันดับโค้ดสองได้รับเงินเดือนในอัตราที่สูงกว่าอัตราเงินเดือนที่ได้รับอยู่เดิมอีกหนึ่งขั้นและเมื่อได้ดำเนินการตามมาตรานี้แล้วให้ถือว่าเป็นการดำเนินการตามมาตรา ห้า มาตรา เจ็ด ให้นายกรัฐมนตรีรักษาการอำพระราชบัญญัตินี้หมายเหตุโกลอนเหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้คือโดยที่เป็นการสมควรปรับอัตราเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพให้เหมาะสมเป็นธรรมและได้มาตรฐานโดยคำนึงถึงค่าครองชีพที่เปลี่ยนแปลงไปค่าตอบแทนในภาคเอกชนฐานะการคลังของประเทศความแตกต่างระหว่างรายได้ของข้าราชการระดับต่างๆในประเภทเดียวกันและต่างประเภทกันและปัจจัยอื่นที่จำเป็นสมควรปรับบัญชีเงินเดือนขั้นต่ำขั้นสูงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพให้เหมาะสมยิ่งขึ้นจึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้